อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้นะทุกคนนะไม่มีอะไรมากนะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครกันต่อนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมตัวละครใหม่ยังไม่มานะฮะแต่เราจะมารีวิวตัวละครเก่าที่เป็นดาวสีทองแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าดาวสีทองนะทุกคนนะมันคือดาวตันของเกมนี้ และทุกคนก็จะถามว่าแล้วจะรีวิวทำไมอ่ะถ้าดาวมันเต็มแล้วอะไรนะพวกนี้นะครับทุกคนนะซึ่งการที่ดาวเต็มนะครับผม skill หลายๆ skill นะครับผมก็จะเปลี่ยนใหม่นะทุกคนนะอย่างเช่นตัวอาอินนะครับผมเห็นป่ะ skill มันก็จะโดน buff ให้โหดขึ้นนะครับ buff อายุวงแหวนวิญญาณนะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนนะทำให้วงแหวนนะครับโชว์ประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับข้อดีนะครับผมของตัวละครดาวเต็มนะครับผมหรือว่าดาวทองพวกนี้นะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครดาวทองแล้วกันเนาะซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งเป็น EP EP ไปแล้วกันเนาะครับผมซึ่ง EP แรกนะครับผมเราก็จะมารีวิวนะครับผมตัวละครปักสกเป้าของเรานะครับตัวละคร damage หมู่นะครับซึ่งมหาโกงเลยก็ว่าได้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวละคร damage หลักของเราเลยก็ว่าได้นะทุกคนนะ ซึ่งพลังลบของเขานะตอนนี้นะครับผมก็15ล้านนะครับผมเบาๆนะทุกคนนะแค่มากกว่าเราทั้งทีมเองนั่นเองนะฮะคือสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะครับ เลือดของเขานะตอนนี้อยู่ที่ 860,000นะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่ 80,000นะครับผมอัตรา critical อยู่ที่ 25,000นะทุกคนนะโอ้โหสุดติ่งมากๆนะครับผมการแบ่งพรสวรรค์นะครับผมก็จะใส่แนวพลังไปเลยนะครับผมเน้นพลัง35เลยนะทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม และวงแหวนนะครับผมก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับผมเพราะว่าเรารีวิวเรื่องวงแหวนไปหลายคลิปแล้วเนาะผมก็ต้องขอโทษนะครับถ้าผมแบบว่าพูดเรื่องวงแหวนบ่อยนะทุกคนนะเผื่อคนที่ไม่เคยดูช่องเราจริงๆแล้วกันเนาะครับผมก็วงแรกนะครับเป็นคางคกเนโรหิตนะครับผมหมีดำคำรามอสรพิษกายพันธุ์นะครับปูโรแข็งแกร่งนะครับกิฟฟินนักล่าจระเข้ยักษ์อสูรหนามกระดูกวานทะเลลึกวานอนยักษ์ไททันนะครับแล้วก็รวมถึงวงแหวนสุดท้ายนะครับหมาป่าสองหัวนะวงแหวนก็จะมีแนวนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปปรับใช้กันได้นะครับผมส่วนตัวของผมนะครับก็ตัวละครปากกระเป้านะครับเป็นตัวละครที่ damage หลักนะครับเล่นได้แต่เกมเปิดเลยก็ว่าได้นะครับยันเกม end game เลยก็ว่าได้เพราะตอนนี้นะครับในเซิร์ฟจีนนะครับ วีแววที่การตก meta มันก็ยังน้อยอยู่นะทุกคนนะต่อให้มีตัวละครเสียเปิงนะครับที่จะมาแก้ทีมพิษนะฮะตัวละครตัวนี้ก็ยังอยู่ใน meta อยู่ดีนะทุกคนนะไม่รู้ว่าทำไมวะมันโหดจริงๆนะครับตัวละครตัวนี้นะทุกคนนะซึ่งความแข็งแกร่งของเขานะครับผมก็เป็น skill ที่ ทำ damage แรงอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมเห็นปะเขาสามารถทำให้เป้าหมายนะครับได้รับ damage พิษนะครับผมแรงขึ้น 10% เป็นเวลา 5 วินาทีนะครับซึ่ง Active Skill อันนี้มันใช้ได้บ่อยมากๆนะครับผมทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับ damage แรงมากๆรวมถึงฝ่ายตรงข้ามนะครับได้รับ damage แรงขึ้นมากๆนะทุกคนนะ และตัวละครปากกระเป้านะครับเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งแค่ตัวมันเองนะฮะมันจะทำให้เพื่อนตัวเราเก่งด้วยนะครับผมอย่างเช่น skill ที่2นะครับเมื่อฝ่ายมิตรนะครับผมปล่อย buff ถูกพิษนะครับมีโอกาสที่ 50% นะครับผมปล่อยกระแสพิษนะครับผมใส่เป้าหมายฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะฮะ และสถานะพิษอะครับผมกับสถานะเลือดไหลมันก็จะคล้ายๆกันตรงที่พลังที่ทำออกไปนะครับผมจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีนะทุกคนนะความเสียหายทุกคนนะประมาณนั้นเลยนะครับผม และ skill ต่างๆของเขานะครับก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะฮะคือเป็นตัวละครที่อยู่ในทุก meta ง่ายๆเถอะต่อให้เป็น meta หลบหลีกนะครับก็สามารถทำอะไรตัวนี้ไม่ได้นั่นเองนะฮะทุกคนนะทำไมถึงบอกว่า meta หลบหลีกนะครับทำตัวละครตัวนี้ไม่ได้ก็คือไออินนะครับผมจะมีสถานะที่กันแบบว่าหลบหลีกให้กับเพื่อนๆใช่ไหมรวมถึงตัวละครหอกทะเลนะครับผมที่จะเป็นตัวละครที่สามารถหลบหลีกให้กับตัวละครตัวเองได้นะครับผมรวมถึงแบบว่าหลบหลีกกับเพื่อนๆได้ดีมากๆนะทุกคนนะแล้วก็มี skill ตรงเป้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ก็ไม่มีผลกับปากกระเป้าอยู่ดีนะครับทำไมถึงบอกว่าไม่มีผลนะครับผมคือ skill ของเขานะครับผมสามารถทำ damage ใส่เป้าหมายได้เลยตั้งแต่เริ่มเกมคือ skill ที่5ของเขานะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผมตัวละครปากกระเป้านะครับจะปล่อยพิษนะครับผมใส่ตัวละครที่โจมตีสูงสุดนะฮะ คือทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับโกงมากๆตรงที่ทำ damage ใส่ตัวละครที่พลังโจมตีสูงสุดก็คือตัวละคร damage หลักของเป้าหมายโดน damage พิษแน่นอนนะครับตั้งแต่เริ่มเกม skill นี้นะครับไม่มีโอกาสบอกนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็น่าจะแบบว่าติด 100% อยู่แล้วนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้โกงมากๆนะฮะรวมถึง skill ที่6นะครับที่จะทำให้ตัวละครตัวเองนะครับผมได้รับพิษนะครับเบาลงนะครับผม 45% เห็นไหมอย่างที่ผมบอกไปเลยครับไม่ว่าจะทีมไหนนะครับหรือว่า meta ไหนนะครับก็ไม่สามารถเอาปากกระเป้าลงนะครับผม ต่อให้จะเป็น meta หลบหลีกนะครับก็จะมี skill ที่5นะครับที่ทำ damage ได้นะครับผมแบบ 100% นะครับผมรวมถึง skill ที่7นะครับเมื่อตัวเองตายนะครับก็จะระเบิด damage ออกไปตู้มนะครับเป็นโกโก้คันนะฮะ ก็คือแบบว่าต่อให้ตัวเองตายนะครับก็ทำ damage เก็บไว้นั่นเองนะครับดีมากๆเลย รวมถึง meta ของทีมพิษนะครับผมพวกตุกเกอร์โปหรือว่าปิปิตงนะฮะก็จะทำตัวละครตัวนี้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าได้รับ damage พิษลง 45% เลยนะคือความเก่งของเขาคือเก่งมากๆนะครับซึ่งจุดด้อยของเขานะครับผมแทบไม่เห็นเลยเว้ยจุดด้อยของเขาแทบไม่มีเลยนะครับเพราะว่า skill ของเขาก็ใช้ไวอยู่แล้วอะไรพวกนี้มันก็โอเคอยู่แล้วนะครับผมเรื่อง damage อะไรการกระจาย damage เงี้ยผมรู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วนะครับผมแต่แค่ทุกคนอาจจะยังไม่ทำร่างสองนะครับเลยยังไม่เห็นความต่างนะทุกคนนะอาจจะเป็นร่างปากกระเป้าร่างอ้วนอยู่นะครับผมเลยทำให้อาจจะยังโชว์ประสิทธิภาพได้ไม่ดีนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณทำเป็นร่างนี้เมื่อไหร่นะครับความต่างคุณจะโคตรดีนะครับผมและชีวิตคุณก็จะดีขึ้นมากๆนะทุกคนนะประมาณนั้นเลยนะครับผมซึ่งข้อเสียผมแทบจะไม่เห็นเลยเว้ยถ้าทุกคนมีข้อเสียนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะทุกคนนะผมอาจจะพูดหรือว่าคิดตกหล่นไปก็ได้นะครับผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะ และ skill ที่ 8 นะครับผมก็จะมาต่อกรกับสถานะพิษอีกตัวคือดีมากๆเว้ยคือเมื่อตัวเองได้รับ buff พิษนะครับผมจะทำให้พลังโจมตีของเขาแรงขึ้น คือดีมากๆนะครับรวมถึงตัวละคร damage นะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวละคร damage สิ่งแรกที่ควรมีก็คือ buff กันตายเว้ยหรือว่าทุกตัวละครนะครับควรมี buff กันตายซึ่งตัวละครตัวนี้มีครับผมสำหรับ skill ที่ 9 นะครับเมื่อตัวเขานะครับผมหรือว่าตัวปลากระเป้าเนี่ยมันจะตายใช่ไหมทุกคนนะมันจะทำให้ตัวเองไม่ตายนะครับผมแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะครับผมมรณะ2วินาทีนะครับคือดีมากๆนะครับผม ซึ่งทำให้ตัวละครปลากระเป้านะครับผมยืน spam skill ได้นานขึ้นนั่นเองนะทุกคนนะซึ่งถ้า2วีนะครับมี buff กันตายนะครับผมและไออินคิวเลือดได้พอดีนะครับก็ทำให้ตัวละครตัวนี้ยื้อเกมได้นานขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมและโกงมากๆรวมถึง skill ที่ 10 ของเขานะครับผมที่จะมาละลายแท้งเลยก็ว่าได้นะครับผมพวกไต้มู่ไปนะครับผมว่าถังลี่อะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องโดนตัวละครตัวนี้ละลายแท้งแน่นอนนะครับ เพราะจุดเด่นของเขาก็คือทำ damage ใส่ตัวละครสายแท้งนะครับผมแรงขึ้น 15% นะทุกคนนะผมบอกเลยว่ามหากาพย์ความแรงเลยก็ว่าได้นะครับผมคือแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมากๆนะทุกคนนะทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับผมแทบจะไม่ตก meta เลยก็ว่าได้นะครับผม เรื่อง skill ต่างๆเรื่องดาวนะครับผมเพิ่มความเก่งยังไงใช่ไหมครับผมอย่างเช่น skill ดาวขาวแล้วกันนะอัตราการเพิ่ม damage ถูกพิษสูงขึ้นเป็น 12% นะครับผม คือเพิ่ม damage พิษนะครับผมคือแรงมากๆครับทุกคนนะรวมถึงสีฟ้านะครับเมื่อศัตรูได้รับนะครับ damage พิษที่ตายนะครับจะฟื้นฟูเลือด 10% ซึ่ง skill ตัวละครตัวนี้นะครับไม่มี skill เด้งเลือดแต่พอเราอัพขึ้นเป็นดาวฟ้านะครับผมจะมีทำให้ตัวละครตัวนี้เด้งเลือดได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นะครับยิ่งดาวเยอะนะครับความเก่งของเขาก็ยิ่งโหดขึ้นแบบมหาคูณ2คูณ3คูณ4คูณ5ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ รวมถึงตอนเป็นสีม่วงนะครับเพิ่มอัตรา damage โจมตีทั่วไปนะครับผมของร่างจริงวิญญาณยุทธเป็น 600% นะครับซึ่งตอนแรกนะครับร่างจริงวิญญาณยุทธที่ 500% นะเพิ่มมา 100% ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนนะรวมถึง skill สีส้มนะครับผมทำ damage ถูกพิษต่อวินาทีแก่เป้าหมายนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับถึง 23% ของพลังโจมตีนะครับ คือยิ่งพลังโจมตีมากเท่าไหร่นะครับยิ่งโดน damage แรงขึ้นเท่านั้นและทำให้ตัวละครเป้าหมายนะครับผมตายเร็วขึ้นนะครับผมยิ่งเป็นตัวละครทำ damage หลักของเป้าหมายนะครับผมก็ไม่ต้องสืบนะทุกคนนะตายแน่นอนนะทุกคนนะ และพอปากกระเป้านะครับขึ้นเป็นดาวแดงนะผมจะทำให้จากการตายนะครับผมภูมิคุ้มกันการตายจาก2วิเป็น3วินะครับซึ่งถามว่าวินึงเนี่ยมันน้อยไหมผมบอกตรงนี้เลยนะครับไม่น้อยนะครับเพราะว่าเกมบางเกมนะครับผม 0.5 วินี่ก็คือแบบเยอะแล้วนะคือในเวลาเกมในเกมมันเยอะนะเว้ยความต่างวินาทีมันต่างกันมากนะครับบางคนมันแพ้แค่เสี้ยววิก็มีนะทุกคนนะและผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าปากกระเป้านะครับได้3วิธีนี้มานะครับผม ความแรงของพิษของเขาน่าจะมหาศาลขึ้นนั่นเองนะครับผมรวมถึงพอเป็นสีทองนะครับความเก่งของเขาจะเพิ่มขึ้นแบบโคตรๆนะครับ damage ที่ทำกับตัวละครนะครับที่ไม่ใช่แทงนะฮะ damage เพิ่มขึ้น 5% คือตัวละครตัวนี้นะครับตอนแรกนะครับ skill ที่ 10 ของเขานะครับผมจะทำ damage ใส่แท้งแรงขึ้น 15% ใช่ไหมแต่พอรับเป็นดาวทองนะครับผมจะเพิ่ม damage 5% นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายควบคุมนะครับผมสายรักษานะครับผมสาย damage หมู่นะครับสาย damage เดี่ยวโดนหมดเลยนะครับความแรงเพิ่มขึ้น 5% นะครับผม นี่แหละครับคือความต่างนะครับผมสำหรับตัวละครที่มีดาวและไม่มีดาวนะครับผมคือถามว่ามันสำคัญมากไหมก็ดูจาก skill ปากกระเป้าได้เป็นตัวอย่างนะครับผมคือเพิ่ม damage เพิ่มขึ้น 5% เนี่ยทุกคนว่ามีความต่างไหมอันนี้ก็แล้วแต่ทุกคนคิดละกันเนาะผมบอกได้ตรงนี้เลยนะครับว่าปากกระเป้านะครับผมจะเป็นตัวละครที่ยกระดับนะครับทำให้ตัวละครทีมเรานะครับผมหรือว่าด่านที่เราติดนะครับทำให้ผ่านง่ายขึ้นมากๆนะครับและผมก็แนะนำว่าเรื่องดาวอ่ะบางคนอาจจะไม่ค่อยคิดมากมายนะครับผมจะไปหาพวกกระดูกวิญญาณนะครับผมอุปกรณ์วงแหวนนะครับผมแต่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องดาวเท่าไหร่นะฮะซึ่งส่วนตัวนะครับผมก็แนะนำว่าควรดองไว้นะครับผมแล้วก็ไปจัดตู้ตัวละครที่เราต้องการนะฮะแนะนำว่าอย่าใส่สุดทุกตู้ประมาณนี้ละกันเนาะเพราะว่าใส่สุดที่เฉพาะตัวที่เราอยากเล่นละกันนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าการที่เรามีดาวหรือไม่มีดาวนี่คือความต่างโคตรๆนะทุกคนนะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครปากกระเป้าดาวทองละกันเนาะซึ่งเรื่อง damage นะครับผมพาทุกคนไปตะลอนนะครับผม PVP หรือว่า PVE นะครับผมณตอนนี้นะฮะแต่คุณนนท์ก็เห็นจะบ่อยอยู่แล้วอะ damage มันก็จะแรงที่1อยู่แล้วนะครับผมก็เลยแบบว่าโอเคไม่ต้องดูอะไรละกันนะครับผมแค่มาสรุปละกันนะครับผมสั้นๆละกันเนาะเรื่องจุดเด่นนะครับผมแล้วก็จุดด้อยของตัวละครปากกระเป้านะทุกคนนะ ซึ่งจุดด้อยนะครับผมอาจจะไม่ค่อยมีแบบทุกคนผมไม่ค่อยรู้จริงๆนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะหาจุดด้อยให้มันไม่ได้จริงๆนะครับผมถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมถ้าใครอยากผมทำรีวิวตัวดาวทองตัวไหนตัวต่อไปนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำให้แน่นอนนะทุกคนนะ แล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลย
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.